สวัสดีครับท่านผู้ชม ตาหนั่นตากล้องอินดี้วันนี้ก็มาพบกับท่านอีกแล้วครับ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นพระธาตุชัยภูมินะครับ อยู่ที่อำเภอแก้งคร้อ ส่วนสำหรับด้านขวามือก็จะเป็นอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะครับ อยู่ใจกลางตัวเมืองชัยภูมิเลยครับใครว่าเวียนผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาสักการะบูชานะครับ ด้านซ้ายมือรูปนี้นี้ก็จะเป็น ภูคิงหรือแม่น้ำพรมพวกนั้นนะครับ ทางนี้จะอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ทางโน้นนะครับ อุดมสมบูรณ์มากแถวนั้น ส่วน ขวามือเป็นเก๋งจีนนะครับ อยู่ที่บริเวณ ศาลเจ้าพ่อพญาแลที่หนองปะเท่านะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะไปสักการะบูชากันแล้วกันนะครับ สวยงามครับตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นงานบุญของจังหวัดชัยภูมินะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นงานแห่เทียนเข้าพรรษา ส่วนขวามือก็จะเป็นงานออกพรรษานะครับ ส่วนมากจังหวัดชัยภูมิเราก็จะจัดงานที่บริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะครับ เพราะท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของเรานั่นเอง ด้านซ้ายมือเป็นน้ำตกตาโตน น้ำตกตาลโตนนี่ก็จะอยู่ห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณ สามสิบห้า กิโลนะครับ แป๊บเดียวถึงละ เส้นทางสวยงามมาก ส่วนขวามือก็จะเป็นงานเจ้าพ่อพญาแลคืองาน ประจำปีนมัสการองค์เจ้าพ่อนั่นเอง จะจัดทุกเดือนมกราคมนะครับ อาทิตย์ที่สองของเดือนประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้จัดมาสองปีแล้วเนาะ ถ้ามีความอัปเดตยังไงเราจะมาเรียนให้ทราบอีกทีกันแล้วกันเนาะครับเนาะ แต่สำหรับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับตาหนั่นตากล้องอินดี้ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันใหม่ครับผม